เอาเรื่องที่มันรกๆในหัวก่อนนอนคุณโยนทิ้งไปถ้าคุณทำไม่ได้ คุณฟังนะ จิตใต้สำนึกคุณอ่ะมันรุนแรงมากถ้าเกิดคุณเก็บมานอนแล้วมันก็จะฝันพอมันฝันปุ๊บมันก็จะคาในสายเลือดแล้วคุณตื่นเช้าคุณก็จะรู้สึกแบบหดหู่แล้วก็ถดถอยไม่อยากตื่นตอนเช้านะคะคุณคุณเป็นไหมแบบโอ๊ยตื่นมาเดี๋ยวฉันต้องทำนู่นทำนี่อีกแล้วตื่นมาฉันต้องทำนู่นทำนี่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นเนี่ย โอเค talk to you later I'll talk to you tomorrow at two p m โอเค Tom two p m talk to you tomorrow on two p m นะคะอืม แล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะคุณสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะคุณ มันเหมือนการที่คุณน่ะ ท่องมนต์ท่องตำราให้ตัวเอง หรือพูดง่ายๆคือก็เหมือนสาปตัวเองถ้าเกิดคุณเอาความคิดลบๆแล้วเอามาไว้กับตัวเองก่อนนอนเท่ากับคุณสาปขณะจิตเวลาคุณนอนหลับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คือทำใจให้สบายอะไรก็ตามแต่ที่มันติดความคิดคุณมาที่มันติดตัวคุณมาเวลาคุณจะขึ้นเตียงนอนปุ๊บคุณกำลังดีดมันทิ้งไปเลยคุณคลีนคลีนความรู้สึกคุณก่อนนอนสักห้านาที แล้วคุณจะได้หลับลึกคุณจะได้หลับสบาย เพราะการหลับลึกมัน การหลับลึก เป็นยาชั้นเลิศ ของห้วงอารมณ์ สวัสดีคุณบี้นะคะยินดีต้อนรับค่ะการหลับลึกเป็นยาชั้นเลิศของห้วงอารมณ์ดังนั้นคุณต้องทำให้ตัวเองหลับลึกแล้วตื่นมาอ้อนี่จะบอกกันนะข้อนี้แรงมากนะคะตื่นมาตอนเช้าปุ๊บ คุณอย่าเพิ่งทำอะไร ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บคุณอย่าเพิ่งทำอะไรคุณจัดการตัวเองคุณก่อน คุณฟังสินะตื่นมาตอนเช้าปุ๊บคุณอย่าเพิ่งทำอะไรคุณตื่นมาจัดการตัวเองคุณก่อนจัดการตัวเองอันแรกคือ สะบัดลมหายใจ อันนี้ไม่ว่าคุณจะใช้ยาสีฟันของอะไรนะจะสัมผัสกลิ่นหอมไม่หอมอันนี้ไม่ว่ากันนะคะแต่ ให้สัมผัสลมหายใจและให้คุณรู้ว่าลมหายใจนั้นคือพลังงานแรก ของความสำเร็จในวันนี้ของคุณพูดง่ายๆคือตื่นมาปุ๊บหายใจได้นั่นให้คุณจงดีใจและจงขอบคุณตัวเอง ที่กูตื่นมาวันนี้ที่กูไม่หลับลึกในวันนี้ขอบคุณจิตวิญญาณของคุณขอบคุณจิตใต้สำนึกของคุณที่ช่วยให้คุณหายใจคล่องทั้งคืน และไม่เป็นอะไรระหว่างหลับ รู้ไหมข้อนี้คุณต้องใส่ใจจงจำไว้ว่าลมหายใจแรกของคุณคือ ความมั่งคั่งและความเพิ่มพูน ทั้งวันของคุณ คุณตื่นมาหายใจได้โคตรโชคดี คุณตื่นมาหายใจได้โคตรโชคดีให้รู้ตัวเองไว้แค่นี้ เพียงพอมันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในวินาทีแรกที่คุณตื่นมาแต่ถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณยังไม่สัมผัสลมหายใจของตัวคุณเองคุณตื่นมาแล้วคุณยังไม่ขอบคุณลมหายใจตัวเองที่ตัวเองได้หายใจอย่างง่ายๆในเช้าวันนี้ที่ตัวเองตื่นมาหายใจไม่ติดขัด คุณกำลังดูถูกศักยภาพของจิตใต้สำนึกคุณอย่างแรง โอ้ สิ่งนี้เป็นจุดสิ่งกำลังจะบอกจุดเริ่มต้นของวิธีการโกยเงินนะคะคุณตอนนี้สวัสดีคุณคุณคุณครูเอคุณครูอิ๋วด้วยนะคะคุณครูอิ๋วหรือคุณครูแอลนะคะถ้าเซนอ่านผิดขออภัยนะคะสแลชชื่อบอกเซนได้เลยนะคะ อืม นี่คือสิ่งแรกที่ผู้สำเร็จทุกคนทำกันและมหาเศรษฐีทุกคนทำกันนะคะคุณอืม รู้ตัวเองว่าฉันสำเร็จมั่งคั่งในทุกด้านเอาแค่ลมหายใจที่คุณหายใจได้คุณก็มั่งคั่งและเพิ่มพูนแล้ว รู้ปะ คุณรู้ไหมว่ามีกี่คนที่เขาตื่นมาแล้วเขาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เออ คุณรู้ไหมว่ามีกี่คนที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเอายกตัวอย่างง่ายๆเอาใกล้ตัวเซนเนี่ยคุณ คุณพ่อเซน ไม่ว่าจะหลับจะนอนยังต้องใช้ออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจ คุณ พอเซนเห็นเรื่องวันนี้ปุ๊บเซนต้องเอามาบอกทุกคนเลย คุณจึงรีบขอบคุณที่ตัวคุณเองอ่ะหายใจได้ด้วยตัวเองโดยปกติ เพราะถ้าคุณหายใจไม่ได้คุณจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว เวลาคุณใช้เครื่องช่วยหายใจคุณเอ๋ย ถ้ามีออกซิเจนก็ดี ถ้าไม่มีออกซิเจนอันนั้นน่ะ ไม่ดี คุณจะจ้างรถออกซิเจนเดินทางไปไหนมาไหนนะคุณรอบละ สี่พัน บาทนะคุณ คุณเห็นไหม ทันทีที่คุณหายใจได้อะตัวคุณน่ะต้นทุนคุณน่ะประหยัดไปแล้ววันละ สี่พัน บาท สวัสดีคุณเลินหนึ่งหกแปดด้วยเจ้านะคะ คุณรู้ตัวเองไหมว่าลมหายใจคุณมันมีค่ามากแค่ไหน บางคนตื่นขึ้นมาไม่ทันขอบคุณลมหายใจตัวเองแต่ทันไปคิดถึงเรื่องภาระ เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่อง ปัญหาที่เคลียร์ไม่ตกแต่ลืมขอบคุณตัวเองเลยว่าวันนี้ตัวเองอะประหยัดต้นทุนแล้ววันละ สี่พัน ค่าออกซิเจน เห็นไหม สวัสดีคุณธนธนโชคเลยค่ะคุณธนชานกเลยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง วันนี้คุณรู้แล้วข้อแรกคุณตื่นมาตอนเช้าคุณจงขอบคุณ ลมหายใจแรกของคุณ เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีลมหายใจคุณไม่สามารถทำอะไรต่อเนื่องไปได้คุณฟังเซนนะวันนี้เซนเราปลดล็อกให้ทุกคนเลย ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาถ้าวันนี้คุณมีเรื่องที่เคลียร์ไม่ได้ จงเอาวางไว้ข้างๆเตียงอย่าเอาขึ้นมาบนเตียงเอาไปกองไว้ตรงโต๊ะทำงานก็ได้เอาไปวางไว้ตรงต้นมงต้นไม้ก็ได้นะคะแล้วให้ขอบคุณลมหายใจก่อนให้คุณรู้ไว้ว่าวันนี้คุณประหยัดต้นทุนค่าออกซิเจนไปแล้ววันละ สี่พัน บาทถ้าจะเดินทางเหมือนเซนนะถ้าเกิดพ่อจะเดินทางเอาไปแค่พ่อจะเดินทางไปโรงพยาบาลนะต้องเรียกรถ พยาบาลที่มีออกซิเจน จากฟรองเซ่ไปเชียงใหม่เนี่ยสามชั่วโมง ค่ารถออกซิเจนน่ะสี่พัน รอบเดียวนะ อืม ถามว่าถ้าเกิดเอารถตัวเองไปได้ไหม ได้ เอารถตัวเองไปก็พับเบาะนู่นนี่นั่นใช่ปะอันนี้เงี้ยเอาออกซิเจนใส่ ก็มาพับบ่งพับเบาะออกซิเจนถังหนึ่งก็ เซนจำไม่ได้น้องสาวเป็นคนเช่าเนาะออกซิเจนถังหนึ่งเนี่ย ไม่พอในการเดินทาง ถังใหญ่นะ ก็ไม่พอในการเดินทาง อืม สวัสดีค่ะอาจารย์เดชสร้างพลังปั้นเงินล้านสวัสดีเจ้านะคะ อยู่กับเซนส่งออกมันง่ายนะคะ ถ้าเอารถตัวเองไป เซนว่าประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งค่าออกซิเจน แต่ค่าเช่าถังอีกนะคะคุณ ความลำบากในการพกออกซิเจนขึ้นรถอีก ถ้าวันนี้คุณหายใจไม่ได้ แล้วคุณคิดดูความจริง คุณจะออกเดินทางไปข้างนอกบ้านได้ยังไง ไปก็ต้องมีออกซิเจนติดถัง นะคะ ฉะนั้นทุกคนอย่ามองข้าม อย่ามองข้ามลมหายใจของตัวเอง ตั้งแต่ครั้งแรก วินาทีแรกที่คุณตื่นขึ้นมา พิมพ์ค่ะทุกท่าน ขอบคุณลมหายใจตัวเองในทุกเช้า คุณต้องขอบคุณเลย คุณยังไม่ต้องขอบคุณใคร คุณขอบคุณลมหายใจของตัวคุณเองก่อน ขอบคุณจิตวิญญาณของคุณก่อน ขอบคุณจิตใต้สำนึกคุณก่อน ที่ทำให้คุณมีลมหายใจทุกวันนี้ นะคะ สวัสดีคุณดาวนี่นะคะยินดีต้อนรับค่ะเนาะ ข้อแรก รู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหมว่า ความสำเร็จและความมั่นคงในทุกด้าน มันเริ่มจากตัวคุณ อันดับแรก เริ่มจากลมหายใจ ฉะนั้น ต่อมามีอะไรอีก จากนั้นพอลมหายใจปุ๊บ คุณรีบลุก คือไม่ต้องรีบลุกมาก เดี๋ยวหน้าจะมืดนะ คุณแค่สำรวจตัวเอง